ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Osaku City Roleplay นะครับผม roleplay หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดี เอ็ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยผมก็สำหรับเด็กใหม่ที่เข้ามาเนี่ยกดตรงนี้นะครับ เพื่อรับของของที่เราจะได้รับมาเนี่ยก็จะเป็นเงิน ห้าพัน นะครับผม แล้วก็กล่องสุ่มของ donate ธรรมดานะครับ ก็หนึ่งกล่องนะครับผมเนาะประมาณนั้น ตรงนี้ก็ให้เราทับ เอช อี แอล พี นะครับ เพื่อบอกคำสั่งต่างๆนะผมก็กดไปนะครับ ตรงนี้เอากดผิดกดผิดกดผิดนะครับ มันก็จะบอกมาว่าทับ S T A T S ดูสถานะตัวละครอะไรประมาณนั้นนะผมก็ไปเลเบลนะครับ อะไรประมาณนั้น มาดูสถานะตัวละครดูยังไงผมให้เราพิมพ์นะครับ S T นะครับ A T S นะครับ เอ้ย S T A T S นะครับ สถานะตัวละครของผมตอนนี้นะครับ ก็เป็นเพศชายนะครับ เงินในตัวมีอยู่ร้อยล้านนะครับ เงินแดงศูนย์บาทนะครับ วันเดือนปีเกิดบอกเลยๆไปนะครับผมค่าศูนย์ตายศูนย์ น้ำเหลือแปดสิบลิตร อาหารเหลือแปดสิบเอ็ดลิตร มี point ในตัว เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ เออ แล้วก็สำหรับเด็กใหม่ที่เข้ามาเนี่ย เราก็จะแจก สามร้อย point นะครับ สำหรับแค่สิบคนแรกเท่านั้นนะผมก็เนาะ ก็ใครเข้าก่อนก็ได้ก่อนครับสำหรับ point เนาะ point ดีนะครับ ก็เอาไปโลของได้นะครับ ประมาณนั้น ขายต่อก็ได้นะครับ อืม อุ้ยเจ็บคอ มาตรงนี้ครับก็จะเป็นการเช่าจักรยานนะครับผมสำหรับเด็กใหม่ที่เข้ามาเนี่ยไม่มีรถนะครับ ก็ให้เราเดินมาตรงนี้นะครับ แล้วกด N ปุ๊บ เช่าจักรยานนะครับผม แล้วก็กด N อีกครั้งนะครับ เพื่อสตาร์ท กด N นะครับ ไป เราขับได้เลยนะครับ นี่จักรยานโคตรซิ่งอะบอกเลย เนี่ยแบบแงนแงนยกล้อได้เลยนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็เช่าสองร้อยบาทนะครับผมสำหรับจักรยานนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกดปุ่ม N นะครับ เพื่อดูคำแนะนำจากเซิร์ฟ ปุ๊บ คุณสามารถซื้อรถอะไรอะรถ อีป๊อป ง่ายๆนะครับ รถ อีป๊อป นะครับผม แล้วก็ร้านขายรถทับ จี พี เอส นะครับ ตอนนี้เนี่ย จี พี เอส ของเราเนี่ยยังไม่มีเข้ามานะผม แต่จะมีเป็น จี ที จี พี เอส แบบ แบบโคตรคูลเลยนะครับ แบบโคตรเท่แบบล้ำสมัยนะครับผมก็ให้เราเข้ามาในกระเป๋าก็เลยนะครับ แล้วกดไปที่กระเป๋าเก็บของนะครับ กดไปที่มือถือนะครับ ส่วนของแมปเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แดงๆตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไป นี่นะผมก็จะมีจุดดูอาชีพนะครับ จุดต่างๆอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ พวกงานขาวเนี่ยก็จะอยู่ในจุดดูอาชีพนะครับ ประมาณนั้น มา เราค่อยพาไปดูนะครับ ตอนนี้เราพาทุกคนมาดูส่วนของกระเป๋ากันก่อนดีกว่านะครับ กด Y นะครับ ขึ้นมากดที่กดไปที่นำบัตรตัวละครนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะครับ ก็มี on off อะไรไม่รู้นะ ตรงนี้ผมก็จะเป็นเมนูช่วยเหลือนะครับ ก็รักษาชุบชีวิตค้นหาอะไรพวกนี้ประมาณเช็คเคส นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ระบบล้ำยุคแน่นอนครับผมนะ ตรงนี้ก็เป็นเมนูเพิ่มเติมนะครับ รายการ donate ก็จะมีประมาณนี้ผมก็มีลด donate อะไรประมาณนั้นด้วยนะครับ วี ไอ พี นะครับ ก็มีนะครับ วี ไอ พี สาม สามร้อย point เท่านั้นนะครับ ก็ซื้อปุ๊บ วิธีการใช้ วี ไอ พี นะครับ ก็ทับ วี ไอ พี นะครับ ทับ วี ไอ พี นะครับ แล้วก็เว้นสาม วี ไอ พี เนี่ยของที่มันจะได้มันเนี่ยก็คือสามารถเก็บรถส่วนตัวได้สี่คันนะครับ ได้รับค่าประสบการณ์บวกหนึ่งทุกชั่วโมงนะครับ ได้รับเงินต่อชั่วโมง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ เพิ่มความจุกระเป๋าเป็นสิบช่อง ราคา เก้าสิบ บาทถาวรนะครับ ถาวรนะครับ เน้นย้ำว่าถาวร มา การนอนการอาบน้ำเนี่ยก็คือเราต้องไปอยู่สถานที่ของมันก่อนนะผมถึงจะทำได้นะครับ ประมาณนั้น อืม ท่าทาง อ่า อันนี้คือจุดเด่นแล้วผมสำหรับท่าทางเนี่ย ท่าทางที่หลายคนตามหาเนี่ยก็จะมาอยู่ในประเทศนี้นะครับผมก็เป็นท่าทางแบบเอาไว้ถ่ายรูปได้เลยนะครับ ประมาณนั้นนี่ ท่าทางยอดฮิตนะครับ ก็กดไปที่นั่งคิว อ่า ท่าทางยอดฮิตนะครับ ก็กดสองรอบนะครับ นั่งคิว อ่ะ มันจะเป็นท่าทางที่ทุกคนเนี่ยชอบเอาไปถ่ายรูปกันนะผมก็ใครที่กำลังหาเซิร์ฟถ่ายรูปอยู่เนี่ยก็มา Old School City กันได้นะผมสำหรับเซิร์ฟแซมนะครับ ก็ฟรี whitelist บนคอมผมแล้วก็มือถือเนี่ยก็มี เอ พี ไอ ให้นะครับ อืม ประมาณนั้น โอเคผมตอนนี้แล้วก็จะพาทุกคนมาดูจุดสถานที่ทั่วไปกันก่อนเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นจะเป็นงานเขาเรียกงานดูแบบงานข่าวอะไรประมาณนั้นผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ใน map ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆเด็กใหม่เลยนะครับ วิธีการดูเนี่ยให้เราเดินมาผมแล้วกด N ตรงนี้นะครับ กด N ปั๊บ อ่ะ มีงานเก็บมะเขือเทศ งานขุดเหมือง งานฆ่าวัวอะไรประมาณนั้นผม งานเก็บข้าวก็มีนะครับ ประมาณนี้เลย งานก็มีคร่าวๆประมาณนี้ผมก็เงินดีอยู่ครับ ประมาณนั้น อืมอันนี้ผมตอนนี้แล้วก็มาถึงไปทางด้านของงานเก็บมะเขือเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็วาร์ปมาเลยนะนะครับ เร็วๆหน่อยนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ ก็ให้เราเดินมาตรงนี้ผมเรากด N เพื่อเก็บนะครับ กด N ก็จะเก็บประมาณนี้เลยครับ ก็จะมีหลอดขึ้นตรงข้างใต้ตรงนี้นะครับ อ่ะ เก็บเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้มะเขือเทศมันบวกหนึ่งเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ มีอยู่กี่ต้นนะครับ สอง สี่ หก หกต้นนะผม เราก็สามารถมาเก็บเก็บกันได้นะผมก็ประมาณนี้นะครับ โอเคผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่งานขุดแร่นะครับ งานขุดแร่จะอยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มันจะดูมันแบบอยู่บนภูเขาอะไรหน่อยนะครับ ก็จะขึ้นมาบนนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวกขุดสมบัติอะไรประมาณนั้นผมก็ให้เรากด N นะครับ เพื่อขุด N ปั๊บ มันก็จะยืนขุดอยู่นี้ไปเรื่อยๆผมสำหรับใครที่ต้องการของไปตีอาวุธหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็มาขุดกันได้นะผมก็ขุดเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบ เนี่ยมันก็ขุดขึ้นเรื่อยๆนะผมก็ประมาณใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ วิประมาณนั้นนะครับ ไม่ไม่นานมาก ผมได้แร่แดงมานะผมก็ประมาณนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็คือจุดเขาเรียกอะไร จุดขุดสมบัตินะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ไอ้ที่ผมตอนนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูสถานที่หลักๆของประเทศเรานะครับ สถานสถานที่หลักๆของประเทศเราเนี่ยก็จะเป็นจุดเปิด story หน้าบ้านสภานะผมหน้าบ้านสภาเลยตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จุดเปิด story ก็จะดูเป็น safe zone ตรงนี้ครับ ก็แบบวงสี่เหลี่ยมอะไรประมาณนี้ผมก็ตีกันในนี้นะครับ ตรงนี้ก็ทับ buy ทับ บี วาย สินค้านะครับ ทับ บี วาย เลยนะครับ อันนี้ก็จะมีประมาณนี้ผมมีมาม่าน้ำส้มอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ชอบคนนี้ว่ะ เราเล่นเราเล่น อันนี้ก็จะเป็น skin นะผม skin ละสองร้อยครับ ผมจะใช้เป็น skin ที่สี่นะครับ ผมจะใช้ skin ที่สี่นะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับสำหรับใครที่จะมาเล่น story เนาะ ประมาณนั้นนะครับ อ่า ตรงนี้มันคืออะไร ตรงนี้ก็คือเปิด story นะครับ หรือ เอ เอฟ เค ก็ได้ครับผมสำหรับใครที่แบบ น่ะ สถานที่อะไรวะ ฟอร์มคีย์บอร์ดนะครับ แบบซ้อมคีย์บอร์ดอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นนะครับ ก็สะสมเวลารายชั่วโมงสำหรับ story อะไรประมาณนั้นเท่านั้นนะผมเนาะ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเคผมตอนนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูที่แบงค์นะครับ หรือเรียกง่ายๆก็ว่าธนาคารนะครับ แบงค์ไม่ใช่ว่าแบบเป็นให้ห้องเข้านะผมก็จะเป็นแค่นี้เลยนะครับ ให้เรากด A L T นะครับ กดไปปุ๊บก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆเท่ๆอะไรประมาณนี้ผมก็ อันนี้คืออะไร ยอดเงินในบัญชีนะครับ อันนี้ก็คือฝากเงิน ผมจะฝากไปสัก ฝากกี่บาทเดียวพิมพ์ เรากดพิมพ์เลขไม่ติดอ่ะ โอเคติดแล้วนะครับ กดฝากไปสักประมาณนี้ผม ผมก็จะฝากประมาณนี้ ห้าพันนะครับ ฝากไปในนี้ก็จะขึ้น ห้าพันนะผม สำหรับใครที่จะถอนก็กดตรงนี้นะครับ ถอนเงิน ห้าพัน ปั๊บ อ่ะถอนละ อันนี้โอนเงิน โอนเงินให้ใครก็ใส่ ไอ ดี กับอะไรประมาณนั้นผมก็วิธีการออกเนี่ยก็ให้เรากดตรงนี้นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานที่ เอ็ม ซี นะครับ หรือเรียกง่ายๆก็สถานที่ช่างนะครับ ส- สถานที่ช่างเนี่ยก็จะตรงนี้ก็จะมีจุดเบิกรถนะครับ ใครที่อยากมาแต่งรถก็แต่งได้นะครับ ก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับสถานที่ช่างเนาะนะครับ ประมาณนั้น ตรงนี้ก็จะมีแต่งรถนะครับ แต่งรถนี่ แต่งรถทางนั้นเลยนะครับ ก็จะมีแต่งแต่งรถนะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านของปั๊มน้ำมันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลย ปั๊มน้ำมันสวยๆเท่ๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ควรทำเวลามาปั๊มเนี่ยก็คือการขับรถชนนะครับ ก็ไม่ควรเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็อาจจะทำให้คุณตุยเย่ได้นะครับ ประมาณนั้น โอเคผมตอนนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูกันที่สถานีตำรวจนะครับ ว่าสถานีตำรวจเนี่ยเป็นยังไงสวยที่หรือเปล่าอะไรอย่างที่ผมตรงนี้ก็ อันนี้จะเป็นประตูด้านหลังนะครับสำหรับใครที่แบบเป็นประชาชนนะครับ หรือช่างหมออะไรอย่างเงี้ยก็จะเข้าไปนะผมก็ อ่ะผมจะทดสอบอะไรให้ดูนะผมตอนนี้ผมก็จะกดต่อยนะครับ ผมเข้าไปไม่ได้นะครับ มันจะบอกว่าคุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ แต่ผมจะวิ่งไปหน้าหน้าตึกแป๊บนะครับ อ่ะ ตอนนี้หน้าตึกเหมือนกันนะผมผมก็กดต่อยนะครับ เอออันนี้ผมไม่ได้ล็อกเองโทษทีนะครับ อ่ะสำหรับอันนี้ก็คือระบบคลาย FiveM เลยนะผมก็ ตรงนี้เนี่ยให้เรา เอ้ยแป๊บหนึ่งผมดู set leader ก่อนนะครับ เอาอะไรวะ T E L E เออนะครับใช่ป่าวะ L E D เออนี่นะครับ D E R นะครับ ผม ไอ ดี อะไรผม ไอ ดี หนึ่งนะครับ ไอ ดี หนึ่งแล้วก็ เอ้า set leader ไม่ติด อ๋อ อ่า ตอนนี้ผมเป็นตำรวจอยู่นะครับ ถ้าผมเป็นตำรวจอยู่ ผมเดินมาตรงนี้แล้วกด N นะครับ มันก็คือการล็อกประตูแล้วนะครับ นี่เราก็จะเดินเข้าไม่ได้ผม แม้แต่ตำรวจเองก็จะเปิดเข้าไม่ได้ผม แล้วถ้าตำรวจจะปลดล็อกประตูนะครับ ก็ให้เรากดต่อย ปุ๊บ อ่ะ ปลดล็อกแล้วนะครับ เวลากลัวขนาดโจรหนีนะครับ ก็เอาพาลากเข้ามาปุ๊บ แล้วกดล็อกครับ ล็อกปุ๊บ อ่ะ มันก็ออกมาได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาทำคดีอะไรกันได้แล้วผมก็ ตอนนี้ก็จะเป็นห้องธรรมดาผมก็มีดาดฟ้าอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับสถานีตำรวจเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องขังนะครับ ในการจำคุกนะครับ การจำคุกเป็นยังไงนะครับ ใครอยากรู้มาดูกันนะครับ ทับ เอ อาร์ นะครับ ไอ ดี หนึ่ง หนึ่งนาที ลืมใส่ค่าปรับนะครับ เอ่อ งั้นก็ทับ เจ เอ ไอ แอล นะครับ ปุ๊บ แล้วก็ ไอ ดี หนึ่ง หนึ่งนาที คุกนะครับ สถานที่ในคุกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีมวยกันได้ผมก็จะมีไอ้นี่แหละนะครับอะไรผมลืมละอ่ะ ตรงนี้ก็จะมีที่อาบน้ำนะครับ ก็กด N เพื่ออาบได้นะครับ ผมไม่มีสบู่นะครับ ก็อาบไม่ได้เนาะนะครับ จุดขายตะปูเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ตะปูอะไรประมาณนี้ ง่ายๆนะครับ ตรงนี้ก็ยกของภายในคุก เห็นแบบใครแบบเงาๆอะไรเงี้ย ก็มายกของส่งกันได้นะผมก็กด N เพื่อนะครับ เพื่อยกของส่งสินค้าไปตรงไหน เดินไปเรื่อยๆครับ เนี่ย ยกไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ เดินแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สำหรับใครที่แบบติดคุกแล้วเหงานะครับ ก็มาทำงานกันได้นะผมนะ ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ กด N ส่งของนะครับ แค่นี้ได้ตะปูมาหนึ่งชิ้นนะครับ รีบวิ่งไปก่อน รีบวิ่งไปเร็ว ตรงนี้เพื่อขายตะปูนะครับ ก็วิ่งมากด N เลยนะครับ ขายตะปู หนึ่งตะปูเนี่ยต่อยี่สิบบาทนะครับสำหรับใครที่แบบเข้าคุกมาแล้วโดนปรับ หนึ่งพัน บาท แล้วก็วิ่งส่งวิ่งส่งแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะรวยอะไรประมาณนั้นนะผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกคุกนะครับ ก็สวยๆเลยนะครับ โอเคผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเซิร์ฟ OLD SKULL CITY นะครับเวอร์ชันสองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันแซมนะครับ ก็มาเล่นกันได้ผมตอนนี้ผมก็เป็นนายกกับลุงแม็กอยู่นะครับนะเป็นแค่สองคนนะครับ มีแอดมินแค่สองคนนะครับ ตอนนี้เราขาดแค่หน่วยงานผบตำรวจนะครับ แล้วผบหมอนะครับ ตอนนี้ผบช่างก็ขาดนะครับ ขาดเหมือนกันเลยสามหน่วยงานนะครับ สภาก็ขาด สี่ สี่อย่างนะครับ ก็ มาสมัครกันได้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟ OLD SKULL CITY นะครับ ก็ ลิงก์ต่างๆ ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบาย